ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ การเดินทางของเราก็เดินทางออกจากจังหวัดปราจีนบุรี มุ่งหน้าขึ้นถนนหมายเลข 304 มุ่งหน้านครราชสีมานะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงแยกไอ้เลี้ยวซ้ายตรงแยกถนนหมายเลข 24 นะครับ ไปทางสีคิ้วขึ้นมิตรภาพ แล้วก็ไปยูเทิร์นตรงเขื่อนลำตะคองมาเลี้ยวซ้ายเข้าตรงทางเข้าเขื่อนลำตะคองเลยนะครับ ก็ไปมุ่งหน้าไป ถนนก็เป็นถนนลาดยางดีๆนี่ครับ แต่ก็จะมีหินฟุกหน่อยนึงประมาณไม่เกิน100 เมตรครับ นิดหน่อย รถทุกชนิดสามารถไปได้เลยนะครับ รถเก๋งรถแต่งรถโรเตี้ยอะไรไปได้หมดเลยนะครับ ทางไม่ขรุขระแต่ทริปนี้เราจะให้ดูแค่บรรยากาศลานกางเต็นท์เฉยๆนะครับ ชื่อลานกางเต็นท์ชื่อสวนธารดาราสีคิ้วนะครับ สีคิ้วนครราชสีมา สวยครับสวยสวยมากเลย ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับโอ้สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ